สัปดาห์หน้ามาหากับหนูน้อยน่ารักคนนี้
ไทยประกันชีวิต โฟมไม่มีฟอง Smooth E Baby Face Foam Dairy Queen
สวัสดีครับได้เวลามาสนุกกันแล้วครับกับ Enfago A plus ครับ สัปดาห์นี้มาติดตามดูกันนะครับว่าครอบครัวคนเก่งของเราจะน่ารักขนาดไหนรวมถึงสามารถทายสิ่งที่น้องคนเก่งของเราวาดได้หรือไม่ครับ เสร็จหรือยังครับ
ใช่ไหมครับ
ปั๊บ
มันมีรูปร่างวงกลมทับแล้วก็มีสีเหลืองสีแดง เห็นแถวถนน
เห็นแถวถนนนะฮะเอาละครับคุณพ่อครับได้เวลาทายแล้วครับว่ามันคืออะไรครับอ่า
แต่ไฟแดงๆเขียวๆเนี่ย พ่อคุ้นๆมากเลยอ่ะเหมือนเราจะขับรถผ่านทุกวันไหม
ครับ
อ้าวต้องตอบแล้วคุณพ่อครับ
สัญญาณไฟจราจรครับ
สัญญาณไฟจราจร
ถูก
ถูกต้องครับ เวลาที่ชงนมเป็นช่วงเวลาที่ได้ใช้เวลาร่วมกันพี่อาร์มขอชวนน้องๆมาดื่มนมกันนะครับสัปดาห์หน้ามาติดตามดูกันครับว่าหนูน้อยคนเก่งของเราจะใช้ทักษะในการวาดภาพได้น่ารักขนาดไหนกับช่วง Enfago A plus ครับ
มาชมกันต่อในคำถามเครื่องดนตรีชนิดใดมีอยู่จริงมาดูชิ้นนี้ครับ
และมันคือ
ชิ้นสอง
ชิ้นที่สองทำเอาน้องน้ำเพชรตะลึงไปเลยครับทำไมเครื่องดนตรีชิ้นนี้มันใหญ่จังครับ
นี่มันคืออะไรครับอาจารย์
Double bass
ดับเบิลเบสเล่นยังไง
นี่ครับ
มีสงสัยครับ
อ๋อเป็นบลูเป็นบลูสเกลบลู
น้ำเพชรแบบเฉยมาก
น้ำเพชรครับ ใช่ไหมฮะอันนี้
อยู่จริงไหมลูก
<laughs> อย่าเพิ่งแน่ใจไปครับน้องน้ำเพชรเพราะว่าเครื่องดนตรีที่กูรูของเราเอามาเนี่ยไม่ธรรมดาทุกชิ้นครับและชิ้นที่สามมันคืออะไรครับ
อะไรครับเนี่ย
ป๋องลาง
ปองลาง
ป๋องลางเป็นเครื่องตีภาค
อีสาน
นี่วงป๋องลางนี่ได้ยินกันบ่อยๆ
เคยได้ยินโปงลางพี่
นี่ป๋องลางซอน
ป๋องลางซอนดังมาก
ปองลางซอน
เออดังมาก
คอนเสิร์ตนี้ทั่วประเทศ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
น้องๆที่ดูอยู่อาจจะไม่รู้
อ่า
คือข้างล่างเนี่ยโน้ตต่ำ
โน้ตต่ำครับ
โด
อ๋อแล้วไล่ขึ้นมาสูงเรื่อยๆ
สูงเรื่อยๆครับผม
อ๋อ
อ๋อ
เอ้ย
อ๋ออันนี้คืออะไร
เลย
อ๋อ
ขอเป็นเพลงขอเป็นเพลง
ลองฟังเสียงใกล้ๆไปเลยครับตกลงมันใช่เครื่องดนตรีหรือเปล่า
เฮ้เฮ้โอ้
เครื่องดนตรีนี้ใช่ไหมคะลูก
เอาแล้ว
เอาละครับชิ้นที่สามน้องน้ำเพชรหลงเชื่อแล้วล่ะครับว่าเครื่องดนตรีแบบนี้มีอยู่จริงแม่ผมเคยเห็นแต่โปงลางแต่นี่มันเป็นป๋องลางช่างเอามาหลอกล่อหนูน้อยของเราจริงๆนะครับมาดูชิ้นสุดท้ายกันบ้างเป็นอย่างไรครับ
ดูครับชิ้นนี้คือ โอ้โห อะไรอะ
นี่คือ
อะไรอะ
ซักโซโฟน
อะไรนะฮะ
ซักโซโฟน
เล่นยังไง เฮ้ จับมาต้นตา คิดว่ามีอยู่จริงไหม
เป็นเครื่องอ๋อ
นี่
<laughs> มีอยู่จริงมาหลายข้อแล้วครับน้องน้ำเพชรดูดีๆนะครับชิ้นนี้เหมือนมีกระมังซักผ้าอยู่ด้วยนะครับ
หนึ่งสองสามสี่
เจาะแคร่ดับเบิลเบสป๋องลางหรือซักโซโฟน
อันไหนที่หนูคิดว่ามันน่าจะมีอยู่จริงที่สุดคะ
อืม
อ้าวแล้วข้อสองอ่ะ
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วด้วย
ทำไมอ่ะ ทำไมไม่เอาอ่ะ
เปลี่ยนที่ข้อสี่
เริ่มสับสนและชอบข้อสี่ของเราครับซักโซโฟนเป็นเครื่องดนตรีที่มีอยู่จริงเอาละครับเลือกมาแบบนี้พี่จุ๋ยก็ต้องเฉลยแล้วล่ะครับ
ข้อสี่นะซักโซโฟนเปลี่ยนใจไหมลูก เปลี่ยนใจไหมอีกทีนึง
มีถามย้ำครับ
ไม่เปลี่ยนนะซักโซโฟนยังยืนยันนะไม่ว่าทำพิธีใดก็จะยืนยันว่าซักโซโฟน
ถือว่าทีม
ซักโซโฟนนั้นเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
โอ้โหตัวอ่อนไปเลยครับน้องน้ำเพชรไม่เป็นไรครับพี่พลากุ้งเอาของเล่นที่อยากได้ให้พร้อมกับถั่วงอกของคุณแม่ไปเลยครับช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับน้องอันดาในช่วงมื้อเช้าเราพร้อมกับคณะครับจอ สำหรับวันนี้อันดามีคลิปท่าเต้น battle ในเพลงมื้อเช้าเราพร้อมจากเพื่อนๆทั้งสองโรงเรียนมาให้ชมกันค่ะ
และกติกาดวลท่าเต้นคนอครับโจ๊กวันนี้น้องๆแต่ละโรงเรียนจะต้องส่งโจ๊กให้เพื่อนพอถึงท่อนฮุกของเพลงคนอครับโจ๊กให้คนที่ถือถ้วยคนอทานให้หมดนั่นเองครับ ส่วนกรรมการตัดสินท่าเต้นของเราเป็นหนูน้อยเหล่านี้ครับมาดูคลิปแรกจากโรงเรียนบางเขนไว้สาลีว่าจะเต้นได้พร้อมเพรียงกันแค่ไหนครับ
จะปล่อยไว้อย่างนี้ได้ไง
มีย่ำเท้ายังไงครับยังไง
จนตาลายแย่เลย
เอาละครับตอนนี้ส่งโจ๊กมาแล้วครับใครจะเป็นคนได้ทานเมื่อถึงท่อนฮุกครับ
จอกจอกทุกที เฉยคงไม่ดีเดี๋ยวเพื่อนจะเอาไปล้อ จำจะดำจำเช้า หน้าปากน้ำกินโจ๊กกัน เขาลองจอกจอก
เต้นได้น่ารักจริงๆครับไม่รู้ว่าถูกใจกรรมการหรือเปล่าลองมาดูโรงเรียนที่สองจากโรงเรียนประถมศึกษาธรรมศาสตร์ครับ
เฉยคงไม่ดีเดี๋ยวเพื่อนจะเอาไปล้อ จำจะดำจำเช้า หน้าปากน้ำกินโจ๊กกัน เขาลองจะจอกเมื่อไร ลองโจ๊กด้วยกันไหมเธอนี่ก็เช้าแล้วเนอะ
โรงเรียนประถมศึกษาธรรมศาสตร์เต้นได้สวยงามจริงๆครับแต่ไม่แน่ครับผลการตัดสินอยู่ที่กรรมการตัวน้อยในสตูดิโอของเราครับจากคลิปท่าเต้นคนอครับโจ๊กชอบโรงเรียนไหนครับ
โรงเรียนที่สอง เพราะว่าสูงดี ชอบโรงเรียนที่สองครับเพราะเสื้อเขาสวยดีครับ ไม่ได้ผ่านสองโรงเรียนค่ะ ดูเหมือนเขาไม่ค่อยมีแรงเหมือนจะไม่กินมื้อเช้ามาค่ะ สอง สอง
จากคะแนนความชอบส่วนใหญ่จะเป็นโรงเรียนที่สองครับโรงเรียนประถมศึกษาธรรมศาสตร์เป็นที่ถูกใจคณะกรรมการไปครับ
และทีมผู้ชนะจะได้รับของรางวัลจากคณะครับโจ๊กไปเลยค่ะวันนี้น้องอันดาต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยรถยนต์เชฟโรเลต คนอครับโจ๊ก
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสหมูสับตรามาม่า สนับสนุนโดยข้าวอบกรอบตราโดโซ
เอ
กลับมาสู่รายการหนูน้อยกุ้ยจูอีกครั้งนะคะกับช่วงนี้ค่ะกุ้ยจู
กุยจูโพ